สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พบกับรายการ Class A นะฮะรายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนภายใน หนึ่ง นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพบกับชั่วโมงฟิสิกส์กับเรื่องหลักการแบร์นูลลีครับคือผมก็พอทราบอยู่นะครับว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอานิ้วไปอุดสายยางไว้น้ำมันจะพุ่งแรงมากนะฮะแรงแบบหยุดหยุดไม่อยู่เลยทีเดียวแล้วหลักการแบร์นูลลีจะตอบโจทย์อะไรให้กับพวกเราได้เดี๋ยวไปฟังคุณครูนัทอธิบายกันครับ
Class A โดยพี่นัททีซีจากซียูไบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการของแบร์นูลีกันนะครับ ซึ่งหลักการของแบร์นูลีนี้ น้องอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร หลักการของแบร์นูลีนี้ก็คือน้องๆเคยเล่นสายยางไหมครับ ที่เวลาฉีดน้ำอ่าถ้าเกิดน้องเอานิ้วอุดรูไว้แล้วก็อุดรูแบบไม่มิดนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำใส่เพื่อนอ่าทีนี้น้องจะเห็นว่าน้ำมันจะแรงขึ้นใช่ไหมครับอ่าหลักของคุณแบร์นูลีเนี่ยนะครับ ซึ่งแบร์นูลีกล่าวว่าอัตราการไหลของน้ำในสายยางนะครับ จะมีค่าเท่ากันตลอดทั้งสายยางนะครับ ซึ่งจากสูตรนะครับจะเห็นได้ว่า Q เท่ากับ A คูณ V นะครับ A คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ V คือความเร็วของน้ำถ้าเกิดเราไปลดพื้นที่หน้าตัดของอาสายยางลง จะทำให้ค่า V ของมันมีค่าเพิ่มขึ้นเนื่องจากต้องการรักษาให้ค่า Q หรือค่าอัตราการไหลมันคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นการลดพื้นที่หน้าตัดโดยการอุดรูจะทำให้น้ำแรงขึ้นนั่นเอง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าการรดน้ำต้นไม้แค่นี้เนี่ยก็สามารถเป็นหลักวิชาการได้เช่นกัน เอาเป็นว่าชั่วโมงนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาตอบโจทย์กันใหม่กับ Class A ครับ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ